ถ้ามันออกอัน789นี่
เออ
สิมีแห้ง
เออ
เออ
<laughs>
ครับพ่อเรืองครับผมอืม
FC ครับสวัสดีพ่อเรืองครับพี่น้อง FC ครับ
สวัสดีพ่อเรืองครับผม
โอ้เกิดจากความบึ้มพี่น้อง
อ่า
FC ใกล้มือใกล้เว้นเลยได้หยอเขาหยอเขาแล้ว
เออเป็นจังไดงวดที่ผ่านมาพอ
พุ่มกกโพ
งวดผ่านมา
บ่ได้มาตามบ่คงสุดท้ายไหม
งวดผ่านมา <coughs> ถือตด
โอ
อืม้เอา สามตัว
แม่น
ปัดโทษปัดโทษ
879 978อ่ะ
987
89เห็นบ่
เออ
บัดนี้เลย
อ่ะ
ลักร้อยมันมี5กับ7ก็เลยไปเอาใส่
อ่ะพอให้มา 89ไว้แล้ว
อืม
แม่น 89
อืม
อ่า
แล้วไป
อืม
อ่า
ให้589 789 ไป
อ่า
เออ
ถือตดร้อยนึง
โอ
โอ้
้ อืมมันลอยได้ตัว
ปาโทปาโท
สบายไป
เออ
เออ สามตัวด้วยตัวเนี่ย
คือสามตัว
ปา
แต่มัน
โท
อืม
กลับกัน
อ่ะ
โอ้มันบ่
ที่ว่าถือกับแม่นบ่ถือกับแม่น
มันตรวจมันบ่เป็นหยังแล้ว
ตาก็ได้อยู่เงินมาเถอะ
ก็ได้อยู่
นั่น
เออ
แต่ว่าบ่ถือกันได้เงินเนาะ
ก็ถือตัวเนาะ
เออ เออ
มันบ่ตรงนะ
โอ
โอ้
โอ้ที่มันปานได้อีกสามตัวเนาะ
้ เออฝันดีดิงวดว่าหันเนาะ
เออ เอออันนี้อยู่
เนี่ยนี่
กกโพพี่น้อง
อืม
เออภูมิต้นโพธิ์ใหญ่
อ่า
ถ้าสูตรถ้าว่ามันบ่หลายมันเข้าบนล่างแทบทุกงวดนี่
โอ
อ้ืม
สูตรถ้าสี่ตัวนี่เนี่ย
อ่า
เออ
งวดมันหันนี้นะ
โอ้
ใช่หรอ นี่นะ78ตรง
อืม
โอ้เลขสุดเหรอ
ๆเลขสูตรถ้าสี่ตัว
อืม โอ้
อ่า
แต่ก็ตัดให้
อ่า
นี่ได้บางหันตัดให้เหลือ10ตัว
โอ
อื
้
ม
เนี่ย
อืม
มันขีดตึกไว้ตัด
ครับ
อืม
ให้ข้าเจ้าอันคนมีโชคมาเอาไปเยอะ
อืม
อ่า
อืม
อืม
โอ้มีทางสูตรมีทางฝัน
เออ
เนี่ย
เนี่ย
เป็นจังไดออกพรรษาพอ ที่เทียที่วัด
เอาว่า
เออ
คือห้าแท้
มีแสงมีหยัง
ว่าผู้เฒ่าว่าสำบายได้เข้าไปเฝ้าคน
เออ
โอ
นี้มือนะ
โอ้้เลยบ่มีคนมาเบิ่งแสงเลย
บ่มันก็เจ้าของก็บ่อยู่เถียงหน้าผู้เฒ่าก็
อืม
หนัก
อ่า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 โอ้ก็เลย
ก็เลย แม่เจ้าเฮียนโทรให้เขาไปอยู่น้ำตา
อ่าอ่าครับผม
อืม
ไปนอนทุนก็
เลยบ่มีคนมาเบิ่งแสงเลย
บ่มีเบิ่งกะเอาตะกะโคกกับอันเอียงก็อันจูติ้ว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 ขึ้นมาจุดถวาย
เออ
ว่า
เพิ่นแล้วก็เขาเมียบ้าน
เออ
จุดถวายอยู่เตี้ย
อืม
อืม
เอาก็ถือว่าเฮามาฉลองให้เพิ่นอยู่อืม
จุดถวายเพิ่น
มาเขาฝงเขาฝันบ่ล่ะพองวันนี้พอ
กับมาเอาอันนี้ไม่เรียกมันสิออกเดี๋ยวนี้ไปซื้อเราบอกมีตัววางซั่นน่ะ
เออ
เฮ้อ
โอ้ยซื้อจังไหนออกจังไหนนี่
เออ
โอ้ยมันสิออกไว้นี่อีกจัก
เอาเลข
บ่ถึงชั่วโมงก็ออกแล้วสิ
เอา
โอ้ตัว
เพิ่นว่าไป
เออ
เลขมันสิออกแล้ว
ซื้อ ตัวไหนเหรอว่าซั่น
เออ
โอ้ยเขาว่าสิให้ออกกัน 675กับอัน695นี่ว่าซั่น
โอ
อ้า
้
ว
เอาตั้งว่าเถอะ
เออ
ว่าซั่นเนาะ
โอ
คือ้ที่ออกสองตัวซั่นมีอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
เออ
เลยมาทบทวนเบิ่งหึ
หึ
แม่นเพิ่นให้วันที่หนึ่งบ่ว่าซั่นคือหกตัวว่าซั่นเนาะ
เออ
ให้หกตัวเลย
อืม
เลขมันจอกแล้วไปซื้อเราไปเถอะติ
แม่น
ป๊าดมาปลุกให้ไปซื้อเลขเลย
มุกซื้อเลขเลยติ
ปลุกซื้อ
เออ
เอาคือสิออกไวแท้ว่าซั่นบ่ไวจังไดเดียวบ่ถึงชั่วโมงนี่ออกคือสิฟ้าวไปซื้อทำไมว่าซั่น
ป๊าดตัวมา
โอ
ผีมา
้
เฉียวให้ไปซื้อเลขพี่น้อง
เสียงปูหรือเสียงยางพ่อ
เสียงแม่ยิ่งเสียง
โอ
ทางแม่ยิ่ง้
อืม
เสียงไม่นิ่มน้องบอกเลยสิ
อืม
อืม
เก่าขึ้นเงินยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องสามตัวสลับ
เก็บเงินวันแล้วอยู่
เออ
เออ
อืม
อันนี้มาปลุกให้ไปซื้อเลขมันสิออกแล้วว่าสั่น
โอ้เดี๋ยวอีกชั่วโมงเดียวสิออกแล้ววะติ
เออ
อืม
เก็บเงินกับท่านเบิดอยู่
อ่าตัว
โอ้
อืม
ปวดแต่ว่าพี่น้องเอ้ย
คือกันกับงวด เพิ่นมา เขียนให้568น่ะมันออก865
โอ้สลับเพื่อน
เออ
รับคือกัน
ว่านั่น
อืมอืม
อาดโต
ถือตัวแล้วก็ไป
อื
ตัดซื้อ
ม
อ๋อ
อ่ะ
6886 5665
เออ
งวดนี้บ่ตัดมาเนี่ย
ไง
ซื้อ89ตัวเดียว
โอ
เรียกสองตัว
้ เออ ตัว
อื
ตัวมันคักก็มูนี่แหละวะติ
ม
เออก็ไปเอา 7895 89 เท่านั้น
อืม อืมเออ
ไว้ร้อยคูณร้อย
โอ้
อืม
เลยได้ซ้ำ
โอ้
อืมเออ
เออ
เสียใจอยู่มัน
เออบ่ปานใดเตี้ย
บ่ถือตัวเต็ม
เออ
<laughs>
เอามันเต็มสูตรไปไหนแล้วพอเนาะ
เออ
เออ
อื
แต่
เต็ม
ม
มันออก
สูตรมันไข่เลยสิ
ถ้ามันออกอัน789นี่เออสิมีแห้ง
เออ
เออสิมีแห้งอยู่เตี้ย
เออ
เพราะว่ามันเข่าตัวมากพอดีเลยสิ
แม่นตัวมาก
อืม
อื
งวดนี้เพิ่นมาห้องบอกสิ
ม
เออเพิ่นมาบอกว่าไปซื้อระบบเลขมันสิออกเลยว่าซั่น
เออ
เนี่ยกว่า695จิ
ตัวใดก็พอ
675กับ695
675กับ 695
หก
อืม
เจ็ด
โอ้มันสิออกแล้วว่าติ
ห้า
ป้าปะบอกคักบอกแน่แท้พ่อ
มันสิออกแล้วเราอ่ะ
เออ
แบบมานอนคิดมือรุ่นมานอนเห็นอยู่หน้านี่คิดไปคิดมา
เออ
เอ๊ะเพิ่นให้เรียกหกตัวลอตเตอรี่กูว้าว
อืม เอ
เออ
อ เอามันหกตัวได้แล้วนี่เนาะ
ก็หกตัวก็ยังวะ
อืม
จับใส่กันดิ
อืม
จับใส่กันแล้วก็จะพกตัวแล้วมันที่หนึ่งบุแล้ว
จับใส่กันเป็นหกตัวพอดี
อืม
อืม อ่า
ออกภาษาบ่แน่บ่นอนเด้พี่น้อง
เออเอาก็ตัดไปสักก่อนค่าเพิ่นตอกเพิ่น
เดี๋ยวตัดไว้จังซั่นนะ
ออกพรรษามาแล้วเสียเพิ่นให้รางวัลใหญ่เนาะ
อืม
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 สิบ่ฟ้อนอ้อมตัวกกโพยกันสนั่นอยู่บ่พี่น้อง
อืม มีหกทั้งสองชุดเลยเนาะ
เออ
675
แม่น
อืม
695
แม่น
อืม
เอา
เปลี่ยนตั้งแต่เก้ากับเจ็ดเป็นตัว
งาน
คือแต้ม
คือสองแต้ม
โอ้ สลับกันเนาะ
ครับกัน
อืม65 95 75ไป
เออ เออ
อยู่นี่
แม่นอยู่
จักวิธีนักตัวในเบิ้งนี่
อ่า
ในเหตุเบิ้งมันสิ
แต่ว่าจำได้ เลยเป็นบ่
จำได้จังซี่ละ
โอ
เฮ้ย้ เลขมันมีแค่สามตัวตัวนี้ มีเจ็ดหาหกหาเก้าหาตัวนี้
สามตัว กับตัวหนึ่งหลัดสุดท้ายว่าอันแต่อย่าลืม93เด้อว่าซั่น
เอา
โอ้ตัวเออ
สิแม่นเลขล่างก็ว่าจัก
เออ
โอ้
93
ยังแถมมาอีกอยู่
แต่มาอีก อย่าลืม93เด้อว่าซั่น
โอ้โทษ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 
อืมเอา สิเป็นล่างแล้วสองตัวนี่เนาะ
อืม
ชื่ออยู่
อืม
อันทั้งเทิงนี่ มักว่าออกเหมือนทั้งหกตัว
เออ
นี่สิสามตัวท้ายลอตเตอรี่จักสันบ่มีโอกาสบ่
จักเดี๋ยวมันเกิดบ่แน่นอนนี่เคยเปลี่ยนอยู่ดิ
เออสาม ตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะ
เคยเปลี่ยนอยู่ดิ
อืม
เคยเป็นอยู่แม่นบ่
แม่น
อ
อืมื
ม
เคยเปลี่ยนสามตัวหน้าสามตัวท้ายอยู่
เออ
บ่ต้องไปแปลให้มันยุ่งยากเลยพี่น้องเอ้ย
เออ
เอางวดก้อนเนี่ยงวดก้อนเนี่ยอันนั่นน่ะมันไปออกกันสามตัวหน้าบ่
อ่า
อันนี้ทุนหางอหย่างตะกอน
โอ้งวดไอ้คลิปมันคลิปเฮ็ดคลิปแรกงวดก่อนนี่
อ่า
ออกแล้วมันได้ใช่สามตัว
อืม อืม
แม่น
เอา
อื
FC ไปหาได้หกตัวกับจิบหกตัวไปรถครับ
ม
เตรียมตัวเฮ่เหรอเจ๊
เออแต่บ่ได้
มันสิออกแล้วฟ้าวไปหาซื้อติ
เออนี่
วางสั่นนี่หรอ
โอ
เสียง้งามาบอก
อ่า
อืม
ว่าห้วยไปซื้อแล้วบ่เรียกว่าสั่นว่าแล้วว่าซื้อแล้วว่า
เออ
อืม
ไปซื้อแต่แม่มัน เดี๋ยวพอถึงชั่วโมงนี้มันก็สิออกแล้วเรียกนี่
ป้าโธ
อ๋อ
ตัวไหนหรอว่าสั่น
เออ
เอาเขาว่าที่ให้ออกกัน675กับ695นี่หรอว่าสั่น
อืม
เขาว่าสิให้ออกความ
อืม
มันก็หลายตัว
อืมอย่าลืมเด้อ93มาติ
อืม
บัตรที่ไปว่า อย่าลืม93มาสั่น
โอ
อื้ ม
อืม
อ่า
93ไปกลับหัวไปเลยก็63ไปน้ำแน่พี่น้อง
อืม
อืม
95 กลับหัวเป็น65 ไปน้ำแน่
เออ เออลืมตัวละลืมเอาหัวลงให้ตัวละอืมเอา
โอ
โอ้ย
แต่ว่าชุด 3ตัวนี่มันกลับในตัวแล้วล่ะชุด
้
อืม
695เพื่อนน่ะมันหัวกลับในตัวเนาะ
เออ
อ่า อืม
มันก็ว่าจังซั่นนี่หรอ
อืม
อ่า
ว่าสำนันหนึ่งแล้วบ่ติ
บ่มีหยังหลายติ
อืม อืม
ว่ามีหยังไงเพิ่นก็บอกจังซั่น
อืม
บอกยังไงเนาะ
เออให้ทุกครั้งก็ให้จังซี่บ่พอ
ทุกครั้งก็หายเส้นเสียมันออก03มันก็ เอาลอตเตอรี่มาให้เบิ่งตะกี้
อ่า
อืม
จับลอตเตอรี่ขึ้นมาให้เบิ่งรางวัลที่หนึ่งแต่เบิ่งเลยบ่เสียมันสิออก03ว่าซั่น
เออ
เออ
อ้าว
อืม
ออกง่ายๆบอกง่ายๆเลย
บอกง่ายๆบัดนี้กับ FC ซุ่มบุญพระโรพระรวยซุ่มนั้นมา
อ่า
อืม
ไทยก็ให้เพิ่น
อ่า
อืม
ครับ
603มือเลขสิออกเขามานำอีกก็บอกว่าเพิ่นมาเปลี่ยนเลข
อ่า
อืม
เปลี่ยนเป็น 703 เปลี่ยนจาก6
อ่ะ
เออ
ก็ออก703หล่นเนี่ยมัน
เออ
โอ้แต่ว่า03นี่คือตรงๆเลย
ตรงๆเลย
ว่าเปลี่ยนจักเที่ย
เออ
บ่เปลี่ยนเปลี่ยน
มา
เพื่อจะมาเปลี่ยนหลักร้อย
อ่า
เปลี่ยนนักหน่อยย่ำกลางคืนมาเว้ากันนี่เนี่ยจูเจจูเจเขาให้เปลี่ยนว่าซั่น
อืม อืม
โอ
อ๋อ
เปลี่ย้น6เป็น7ว่าซั่น
เออ
ปาดโถ
ซุมนั้นมาตายยามมื้อเช้ามื้อนี้สิออกกับ
อ่า
อืม
ตาม
เว้า
บอกอีหลี
โป่งเลย
สู่ฟังตามโป่ง
เออ โอ
โอ้้
ครับผมอืม
เนาะผมยกให้เบิ่งพี่น้อง
เอา
อ่า
FC
เอาพอเรื่องยกเห็นนี่
ให้ผู้เรื่องยกให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
ครับ FC ครับผม
เอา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 
อ่า
หางเดียวคอหลอก
เฝ้าไปซื้อเด้อครับเด้อ
อืม โอ
เลขสีออกแล้วประมาณอีก1
้
ชั่วโมง
อ่า
เฝ้าไปหาซื้อเลย
โอ้
975 695อย่าลืมล่ะ
งามนี่เนาะ
693
เนี่ยคือจังเลข6ตัวเนาะ
งาม
แม่นเออ
งามครับอืม
ดีงาม
อ
มันเป็นหกตัว
เลย
ืม
ก็ว่าได้แต่ว่าหกตัวนี่คือที่หายากเอาแต่สามตัวท้ายสามตัวหน้าซะ
อืม
เออ
เออเอาแต่
เออ
ที่สิไปซื้อเอา
เออ
เดี๋ยวจะผู้ใดหาได้เนาะ
เออแล้วผู้ใดหาได้
แม่น ปัญหาในหาในก็แปลว่าบุญเนาะ
เออแม่นก็
เออ
ในเลข 6ตัว
เกิดมันหกตัวปุ๊บนี่ห้วย
โอ้สิบฟอนออดกุ๊กโป้กันอยู่พี่น้อง
อืม เออ
วายแปลนเบิดแถวนี่
ว่าผู้มีต้องมันถึงยังไงเนาะ
เออ
ไม่มีหมองจอดรถดอก
อืม
<laughs> กูแล้วฮอดหนาวัดกูแล้วกัก
เออ
ภาษายังจะสามตัวหกตัวผลของเพื่อนบอกที่
เออ
เออ
ว่าแล้วเนาะ
เออ
อ่า
เอา
เอาฝากไว้เป็น
โต
ครับผม
แนวทางพี่น้อง
ครับ
อืม
FC
ผมสุขๆกันมานครับ